นี่อย่างฮั่นเนาะ
พัดเนี่ยอยู่
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
แม่ต้องไปยิงนกปุ่นเด้อ
เออไปไก่เนอ
เย่ เฮ้ยนกอย่างบานเนี่ย ยิงเลย วะ เฮ้ยได้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านเฮาที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ในวันนี้ผมมีเรื่องที่จะแจ้งให้พี่น้องชาวบ้านได้รับทราบนะครับ เรื่องไฟป่า ขณะนี้มีการเผาไร่ กันหลายที่หลายแห่ง และมีอาณาเขตที่กว้างขวาง ผมจะดำเนินการปรับผู้ที่ฝ่าฝืนและกระทำผิดทันทีที่พบนะครับ
เฮ้ยมิน นี่ยินผู้ใหญ่ประแกดกวนนะเรื่องไฟป่า ถ้ามันบ่เผาจะเอาอย่างมากินเนี่ย
อืมโหไอ้บีคิงมันบ่ฮู้เรื่องไอ้การเผาป่าเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ที่หมู่บ้านของเฮาเนี่ยมันตาย พอมันตายเนี่ย บ้านเฮาก็จะแห้งแล้งไอ้ที่ชาวบ้านเขาคิดว่าเผาป่าแล้วผักหวานโป่งอย่างเงี้ยนะ มันบ่ที่ใจมันแค่ไปเร่งให้มันบ่ได้สมมุติว่าเฮาบ่เผาป่ามันก็ออกเองของมันอยู่แล้วหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป อืมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็หันเป็นคนดีเหรอก็หันช่วยการช่วยงานหมู่บ้านจะดีเป็นคนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะดีเนี่ยคนเนี้ย
ครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
อืม
สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลูกพี่ผมจะมาหาครับ
อ๋อได้ครับ
มีเรื่องจะคุยด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวเชิญข้างในดีกว่านะครับ
ครับ เชิญครับพี่ ผมคุยกับผู้ใหญ่ละ
ขอบใจมาก
สวัสดีผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ผมมีอะไรจะให้ช่วยหน่อยอ่ะ พอดีอ่ะที่หมู่บ้านเนี้ยมันมีแร่ทองคำอยู่ และผมอ่ะก็อยากจะเปิดเหมือง อยากจะรบกวนผู้ใหญ่อ่ะให้ช่วยเป็นธุระให้ที
ครับ คิดว่าคงจะเป็นธุระเฮ้อบ่ได้นะครับ เพราะว่าผืนป่าแห่งนี้มันเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะ ซึ่งชาวบ้านบ้านเฮานี่ก็ได้ทำมาหากินอยู่ คงจะช่วยเหลือบ่ได้ครับก็ปิกไปก่อนก็ได้ครับ
บ้า ผู้ใหญ่ ผมมีอะไรเล็กน้อยให้ผู้ใหญ่อ่ะ นี่สินน้ำใจเล็กๆน้อย
ผมคงจะฮับไว้บ่ได้ครับ
ๆไม่เป็นไรผู้ใหญ่ เก็บไว้เถอะเพื่อจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายๆวันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาหาใหม่
นี่นายทุนเพิ่นเอาเงินมาฮื้อนี่หกแสนใจจริงแล้วก็บ่อยากจะฮับตัวใดเพราะว่ามันกลัวเป็นมันบ่ดีในวันหน้า
ปี้ บ้านเฮาก็บ่เจร่ำเจรวยเนาะ บ้านเฮาก็ยากจนอยู่ ถ้าฮับไว้ก็ไม่เสียหลายเนาะพี่เนาะ เฉพาะเงินเดือนผู้ใหญ่มันก็ไม่พอกินเท่าไหร่ รับไว้ก็ไม่เสียหลายเท่าไหร่นะพี่เนาะ
ถ้าตัวว่าจะอั้นไอ้ก็ฮับไปก็แล้วกัน สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านเฮาที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ตอนนี้มีนายทุนเขาจะเข้ามาเปิดเมืองแร่ทองคำที่บ้านเฮา มันน่าจะทำให้หมู่บ้านเฮามีการจ้างงานนักขึ้น พี่น้องชาวบ้านเฮาจะมีงานทำและจะทำให้มีเงินเข้ามาในหมู่บ้านเฮาและจะทำให้บ้านเฮามีกินมีอยู่มีใจอย่างยั่งยืนแน่นอนครับ
เฮ้ย เดี๋ยวแกอะสั่งให้เขาอะทำทางตรงเนี้ย เอาให้เกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวจะให้รถแมคโครอะเปิดป่าตรงนั้นด้วยนะเว้ย เอาให้ทางให้เกลี้ยงไปเลย รถจะได้เข้าง่ายออกง่าย จะได้ขนสะดวก
ได้ครับนาย เดี๋ยวจัดให้
<laughs> ในที่สุดเหมืองทองก็จะเป็นของข้าสักที <laughs> ตามมาเอ๊ะเขาว่าป่าตรงเนี้ยมันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ มันเป็นป่าต้นน้ำ ทางการเขาไม่ให้ทำ เราจะทำยังไงดีวะ
เผาครับนาย
เฮ้ย แน่ใจเหรอ
แน่ครับ
ไหนอุปกรณ์มึงเตรียมมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วไปน้ำมันผมมี
เออ ดีมาก
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเผาลาบเป็นหน้ากองให้ดูครับนาย
ฝากกันด้วย
เดี๋ยวโอเคครับ
ผู้ใหญ่ ออกมาฟังเสียงประชาชนก่อน เอาปลาของเราคืนมา
ออกไป
เอาปลาของเราคืนมา
ไป
เอาปลาของเราคืนมา
ไป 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 ออกไปเอาปางเราขึ้นมา ออกไป
เอายังไงเนี่ยผู้ใหญ่เรื่องเหมืองแร่เนี่ย
ออกมา
เอามา มาคุยกันก่อน
เฮ้ยกลับเถอะเรา
เฮ้ยอะไรวะยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เออ เออ มีเรื่องจะปรึกษาสักหน่อยนะ เงินที่นายทุนเปิ่นนำมาฮื้อนั่น เขาจะบ่เอาละ เอาไปคืนให้เปิ้นเหียมัน บ่ดีแล้วก็มัน ยะเฮาบ่ม่วนอกม่วนใจนี่ บ่อยากจะจุจะบ้านจะจ้อง เดี๋ยววันเป็นภาระฮื้อสักกำ ได้เนาะ
อะไรนะผู้ใหญ่ เรื่องที่คุยกันไว้ทำไมเป็นแบบนี้ ผมไม่เข้าใจเลยอะ อะไรผมก็เสียไปเยอะนะ ป่าก็ถางแล้วที่ก็ทำแล้ว แล้วทำไมคนมาประท้วงอะผมไม่เข้าใจเลยอะ ผู้ใหญ่ชี้แจงหน่อยดิ
เงินก็คืนไปฮื้อแล้ว ผมบอกอู้แล้วครับ ปิกไปเถอะ
นี่คุณจะหักหลังผมเหรอเรื่องเนี้ยไม่คุยไม่ได้แล้ว เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย
ลาก่อนผู้ใหญ่